เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวานนี้นะคะ โดยครูโรงเรียนบ้านหนองบัว เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ ได้นำเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ 11 ปีนะคะ นักเรียนชั้นป.5 ค่ะ เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ว่ารถจักรยานไฟฟ้าสีดำราคา 3,500 บาท จอดไว้บริเวณโรงอาหารของโรงเรียนได้หายไปค่ะ ซึ่งเด็กหญิงเอนะคะ ให้การว่าช่วงเช้าค่ะ ได้ขี่จักรยานไฟฟ้าจากบ้าน มาจอดบริเวณโรงอาหารภายในโรงเรียนค่ะ แล้วก็เดินไปกินข้าวในโรงเรียน แต่ว่าไม่ได้ถอดกุญแจรถออกค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เดินกลับมาที่รถเพื่อที่จะนำไปจอดที่โรงรถค่ะ ปรากฏว่ารถได้หายไป จึงได้รีบมาแจ้งครูประจำชั้นนะคะ ซึ่งคุณครูค่ะก็ได้พาเดินหารอบโรงเรียนนะคะ แต่ก็ไม่พบ จึงมาแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานีค่ะ โดยที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ มีกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ แต่ชำรุด ซึ่งก็มีนักเรียนเห็นชายแปลกหน้า ขี่จักรยานไฟฟ้าออกไปจากโรงเรียนด้วยค่ะ นายพฤกพงศ์อายุ 46 ปี พ่อของเด็กหญิงเอนะคะ บอกว่าตนนั้นมีอาชีพรับจ้าง ด้วยความที่สงสารลูกค่ะ ต้องเดินมาโรงเรียนทุกวัน จึงเก็บเงินซื้อจักรยานไฟฟ้าให้ในราคา 3,500 บาท เพื่อที่จะให้ลูกนะคะ ขี่มาโรงเรียน ซึ่งลูกเองก็ขี่มาได้เพียงแค่ 2 วันนะคะ ก็โดนขโมย แม้ว่าจะมีราคาไม่มากค่ะ ก็อยากให้คนร้ายนั้นนำเอามาคืน เพราะว่าสงสารลูกที่จะต้องเดินไปโรงเรียนทุกวัน เรื่องนี้นะคะ พันตำรวจตรีบรรจงภาโคตร สารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ ก็ได้นำกำลังออกติดตามคนร้าย ตามเส้นทางที่คาดว่าน่าจะใช้หลบหนี พบว่าคนร้ายนะคะ เป็นชายอายุประมาณ 30-40 ปีค่ะ หลบหนีไปทางซอยประชาสันติ ซึ่งก็จะได้มีการติดตามตัวคนร้ายรายนี้นะคะ มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เอะใจ
เอะใจใช่ค่ะ
อืม
จนเจอกับเด็กนักเรียนอีกท่านหนึ่งบอกว่าเห็นผู้ชายขับรถไฟฟ้านะคะออกไป
ครับ
ก็เลยได้มาแจ้งความไว้ค่ะ
อืมราคาเท่าไหร่ครับคุณครูครับ
3,500 บาทค่ะ
สีอะไรเป็นสกูตเตอร์เหรอ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะจักรยานไฟฟ้านะคะเรียกสีดำค่ะตะกร้าสี
สีอะไรฮะ
ครีมค่ะ
อืม เด็กที่ขโมยมันนี่เขามันต้องใช้กุญแจหรือเปล่าครับคุณครู
มันต้องรถไฟฟ้าต้องใช้กุญแจนะคะพอดีว่าน้องเขา